สวัสดีค่ะ ครูลี Channel นำเสนอ วิถีชีวิตของเจ้าทุยค่ะ ยามค่ำยามแลงเด้อเพื่อนๆขา ไล่เจ้าทุยเข้าคอกค่ะ ฝูงใหญ่ค่ะ ต้องใส่คนต้อนเด้อเพิ่นจั่งสิเมือ เพิ่นออกมากินเฟืองหญ้านะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกไปแล้วนะคะ มีประโยชน์หลายหลายๆค่ะ ฝูงใหญ่เลยนะคะ ความสุขชีวิต วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาเนาะ ชาวอีสานบ้านเฮาก็ต้องต้อนงัวต้อนควายเข้าคอกเนาะ ค่ำลงเนาะค่ะเนาะ มีความสุขตามชีวิตวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ทั้งโตน้อยโตใหญ่เด้อเพื่อนๆค่ะ ต้อนเอาต้อนเอาต้อนเข้าคอก มื้ออื่นก็ค่อยปล่อยออกมาใหม่ค่ะ มาหาเล็มตอเฟือง ยอดข้าวที่แตกขึ้นมาใหม่ เป็นอาหารของงัวควายเจ้าทุยของเฮาเด้อพี่น้อง